อีกหนึ่งภาพยนตร์สยองขวัญน่าจับตามองที่สุดในปีนี้ครับ GOODBOY มะหมาเห็นผีแหมแค่ชื่อก็น่ารักเชียวนะครับ หนังผีเล็กๆทุนต่ำแต่เรียกกระแสฮือฮาพอสมควรในต่างประเทศครับ ต้องขอขอบคุณค่ายเฟียโฟกไว้ด้วย ที่นำเข้ามาให้ชาวไทยได้ดูกันทำไมเรื่องนี้ถึงมีกระแสคำตอบง่ายๆครับ นี่คือหนังที่มีตัวเอกเป็นน้องหมา เรากำลังจะได้เห็นผีผ่านมุมมองของเจ้าสี่ขาสุดน่ารักนี้ครับ แล้วมันจะเป็นยังไงกันใช่ไหม การนำเสนอผีด้วยมุมมองแปลกๆ หลังๆเนี่ยก็เริ่มมีมาพอสมควรนะครับ หนังอย่าง Present เป็นอยู่ตายช่วงต้นปีก็ทำให้เราเนี่ยได้ดูมุมมองของผี ถือว่าเป็นหนังสยองขวัญอีกเรื่องที่มีเอกลักษณ์น่าสนใจทีเดียวครับ มาว่ากันที่ GOODBOY กันบ้าง นอกจากคอนเซปต์แล้วบรรดากูรูหรือคอหนังที่ได้ดูมาก่อนก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่านี่คือหนังดี ดูจากคะแนนบนเว็บของ Rotten Tomato ก็ได้ครับ มาในรูปแบบนี้ก็ค่อนข้างการันตีนะว่าเออมันน่าจะดูได้ทุกคนหรือเปล่า แต่ว่าผมได้ดูแล้วคิดเห็นยังไง จะสนุกน่ากลัวสมกับที่ hype เอาไว้หรือเปล่า วันนี้จะมาแบ่งปันกันครับ ขอเชิญพบกับ GOODBOY มะหมาเห็นผีรีวิว by mheemovie ครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ทอดครับชายที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาเลวร้าย แม้อายุจะยังไม่ได้เยอะ แต่การป่วยหนักรุมเร้าจนแทบทนไม่ไหว เขาตัดสินใจออกจากตัวเมืองกลับไปยังบ้านเก่าแก่กลางป่าของตระกูลที่รับสืบทอดมาจากปู่ ไม่มีญาติคนไหนย่างกรายเข้ามาที่นี่ ด้วยข้อครหาว่ามันต้องคำสาป แต่ทอดไม่ได้มาที่นี่เพียงลำพัง เขาพาสุนัขคู่ใจอย่างอินดี้มาด้วย ทั้งคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานจนสนิทเสียยิ่งกว่าพี่น้อง ในช่วงเวลาเลวร้ายนี้ทอดต้องการมันมากที่สุด แต่ทว่าเวลาที่ควรจะสงบสุขกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น อินดี้เริ่มสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครมองเห็น มันซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของบ้าน จับจ้องผู้มาเยือนอย่างเงียบๆ เจ้าเพื่อนสี่ขาพยายามเตือนให้เจ้านายสังเกตถึงภัยร้ายนี้ แต่ทอดกลับไม่สนใจ เงาร้ายคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกที อินดี้ต้องรับมือกับมันพร้อมพยายามปกป้องเจ้านายเอาไว้ให้ได้ เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ใน GOODBOY มะหมาเห็นผีครับ GOODBOY คือหนังดีอย่างไม่ต้องสงสัยครับ แต่ว่ามันคือหนังที่มีคำว่าแต่อยู่ตัวโตๆเลยแหละครับ หนังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่หนังที่ย่อยง่ายสำหรับทุกคนอะไรขนาดนั้น เอาจริงๆแล้ว มันกึ่งๆจะเป็นหนังทดลองที่เน้นขายคอนเซปต์เลยด้วยซ้ำครับ แน่นอนแหละมันมาพร้อมกับความแปลกใหม่ แนวทางที่น่าสนใจชวนตื่นตา แต่มันก็ยังอยู่ในจุดเริ่มต้นครับ องค์ประกอบบางอย่างของมันกลับกลายเป็นข้อจำกัดที่ทำให้หนังยังแสดงศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มที่ เราจะมาว่ากันที่เรื่องนี้ครับ หนังก็ไม่ได้มีอะไรมาก ตัวอย่างเป็นยังไงในหนังก็ให้เราดูแบบนั้นเลยครับ เราจะได้มองเห็นผีผ่านมุมมองของเจ้าหมาอินดี้ครับ GOODBOY ซีเรียสกับเรื่องนี้มาก ไม่มีการโกง ไม่มีบิดพริ้ว ใช้ลูกเล่นตัวช่วยอะไรทั้งสิ้นครับ น้องหมาคือโฟกัสของหนังเรื่องนี้จริงๆประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอินดี้อยู่ในนี้ทั้งหมดครับ สาวกหมาเนี่ยชื่นใจได้ เอาจริงๆแล้ว GOODBOY ทำตรงส่วนนี้ได้ดีกว่าที่ผมคาดเอาไว้เยอะสุดๆครับ ตอนแรกแอบสงสัยอยู่เหมือนกันว่าหมาเห็นผีเนี่ยมันจะเป็นยังไงวะ นึกภาพไม่ออกว่ามันจะน่าสนใจตรงไหน หนังจริงๆจะใช้ลูกเล่นอะไรมาทดแทนในส่วนตรงนี้ แต่ก็ไม่ครับ goodboy เนี่ยวางเจ้าอินดี้ในฐานะผู้สังเกตการณ์ของเรื่องเลย เวลาที่มีเรื่องราวลี้ลับอะไรเกิดขึ้น เจ้าหมาเห็นก่อนเจ้านายตลอดครับ ซึ่งเจ้าหมาเนี่ยมันก็เหมือนแทนคนดูนี่แหละครับ ไอฉากที่ผีผุบๆโผล่ๆซ่อนอยู่ในเงามืด หรือทางเดินกว้างๆด้านหลังตัวละคร ตัวละครไม่เห็นแต่คนดูเห็น พอจะเก็ตภาพใช่ไหมครับ นี่แหละคือลูกเล่นของหนังเรื่องนี้ครับ เพียงแต่ว่าปกติแล้วมุมมองของคนดูจะมีจำกัด วนอยู่แค่รอบๆตัวละครแล้วก็ฉากหลังเท่านั้น แต่ใน goodboy ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ มีอะไรผิดสังเกต เจ้าหมาเนี่ยก็พร้อมจะเดินไปสำรวจตลอดเวลา ด้วยความที่มันเป็นสัตว์ใช่ไหมครับ อยากรู้อยากเห็น จึงไม่ได้หงุดหงิดใจอะไรมาก พูดก็ไม่ได้ เราจึงรู้สึกว่าเหมือนได้สำรวจพื้นที่ แล้วก็ความน่ากลัวต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองครับ ก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่เข้ากันดี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับ คือเจ้าหมาตัวนี้เนี่ย ต้นเรื่องเขาจะบอกเราเลยว่ามันเนี่ยไม่ชอบดูหนังผีครับ หันหน้าหนีตลอด ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันว่าหมากลัวผีมาอยู่ในเรื่องนี้แล้วมันจะเป็นยังไง แล้วก็จังหวะการหลอกของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเคในด้านเทคนิคครับ ด้วยความที่ใช้ทุนน้อย หนังจึงต้องพยายามโชว์ฝีมือลูกเล่นต่างๆอย่างเต็มที่ หนังใช้แสงเงาแล้วก็มุมมองได้ดีมากๆ เริ่มจากการที่ตั้งกล้องเอาไว้ในมุมสายตาที่ต่ำกว่าปกติ หมาก็มุมมองต่ำกว่าคนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยดีมาก เพราะมันทำให้วัตถุบางอย่างที่อยู่สูงๆเนี่ยพร่าเลือนครับ อย่างเช่นใบหน้าของคน เราแทบจะไม่ได้เห็นใบหน้าของมนุษย์ในเรื่องนี้เลยครับ ไม่เว้นแม้แต่ทอสผู้เป็นเจ้าของด้วย ที่อยู่กับเราทั้งเรื่อง โดยที่เราเห็นแค่หน้าลางๆเท่านั้น ตรงส่วนนี้ก็ยิ่งเพิ่มความคลุมเครือลี้ลับในตัวหนังมากขึ้นไปอีก การซ่อนแสงเงาต่างๆให้วัตถุจมอยู่ในนั้นก่อนจะผุดขึ้นมาก็มีการใช้บ่อยครับ แต่ก็ชวนดูตลอด แสงเรื่องนี้เนี่ยมันทำออกมาดีจริงๆนั่นแหละ ลูกเล่นของบ้านก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ แต่พอได้ดูผ่านมุมมองแล้วก็การจัดแสงที่ว่ามาเนี่ย มันก็ชวนอึดอัดกดดันได้ตลอดเวลา ถือเป็นหนังผีที่น่ากลัวด้านบรรยากาศแล้วก็ลูกเล่นนะครับ ทั้งหมดนี้ถูกขับเคลื่อนด้วยตัวเอกระดับถ้วยรางวัล ใช่ครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้พูดเล่นเลยนะ เจ้าอินดี้เนี่ยเล่นดีจนน่าเหลือเชื่อครับ ผมรู้เลยว่าทำไมน้องเขาถึงได้รับการชื่นชมอย่างมหาศาลไปที่ไหนคนก็อยากจะถ่ายรูป คนก็ชื่นชมนะครับที่เทศกาลหนังต่างประเทศ ไม่คิดจริงๆว่าหมามันจะแสดงได้ดีขนาดนี้ครับ คือผมขอใช้คำว่าแสดงได้เลยนะครับ น้องเหมือนสั่งได้ตามใจจะให้ขยับ action ทำสีหน้าท่าทางแบบไหน มันจัดได้หมดเลยอะผมรู้สึกว่านี่คือตัวละครจริงๆครับที่แสดงจริงๆโดยไร้ข้อกังขา เวลาไปดูก็ยังแอบสงสัยตลอดเวลาว่าเฮ้ย เอ ไอ ป่ะเนี่ย แต่ไม่ใช่อยู่แล้วนะครับอันนี้แซวเล่น ซึ่งความยอดเยี่ยมของหนังเรื่องนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องยกให้มันนี่แหละครับ หาออสการ์ให้น้องสักรางวัลเถอะ ผมเชียร์สุดใจ เอาจริงๆนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยใช้เวลาการถ่ายทำ สาม ปี สี่ร้อย คัท ส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะน้องเนี่ยแหละครับ นับถือในความบ้าพลังของผู้กำกับ น่าจะคัดแล้วคัดอีกเอาซีนที่ดีที่สุดมาใช้เท่านั้นครับ และอะไรที่ว่ามานี้เนี่ยก็กลับกลายเป็นข้อจำกัดของหนังด้วยความที่เลือกใช้ตัวเอกเป็นหมา มันก็มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ สื่อสารไม่ได้ จำเป็นต้องใช้ท่าทางการกระทำเท่านั้น ซึ่งบางครั้งก็ต้องยอมรับว่ามันไม่พอครับ ลูกเล่นต่างๆที่เคยน่าสนใจ ต้องถูกใช้ซ้ำค่อนข้างบ่อยแรกๆก็พอได้แหละหลังๆก็จะรู้สึกว่ามันจืดอย่างชัดเจนครับอาการเดียวกันกับ Present เลยแหละ หนังที่คอนเซปต์ใหม่จะประสบปัญหาเรื่องไอเดียครับหนังผีเรื่องอื่นเนี่ยเราอาจจะยังหยิบนู่นหยิบนี่จากหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้มาประกอบได้บ้างแต่ในหนังผีที่ใช้หมาเป็นตัวนำเนี่ยจะหาลอกไอเดียจากใครที่ไหนมาเป็นแรงบันดาลใจก็ไม่มีนะครับและอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นข้อสังเกตใหญ่เลยก็คือหนังผีเรื่องนี้ ดูให้เห็นผียากครับ ยากสุดๆใครที่คิดว่าตัวเองเป็นเซียนเรื่องการหาผีที่ซ่อนเอาไว้เนี่ยมาดูเรื่องนี้ครับเพ่งกันจนตาแตกเลยครับผีเนี่ยมันโผล่มาเยอะเหมือนกันนะครับหากนับจำนวนฉากแต่ว่ามันโผล่มาแวบเดียวสุดๆเสี้ยววินาทีแถมก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะขีดจำกัดด้านงบประมาณหรือเปล่าแต่มันแวบเดียวมากจริงๆครับคุณภาพของเทคนิคพิเศษ ซี จี ต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างน้อยจนเกือบดูตกยุคเลยแหละสำคัญก็คือนี่คือหนังผีที่มีขีดจำกัดด้าน reaction ครับเออแล้วมันคืออะไร ลองคิดตามแบบนี้ครับปกติแล้วตัวละครเห็นผีแล้วจะเป็นยังไงครับก็กลัวกรีดร้องวิ่งหนีอาการพวกนี้เนี่ยมันดึงอารมณ์ร่วมของคนดูให้กระเจิงตามได้ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับใน Good Boy ก็มีอะไรแบบนั้นนะครับแต่มันน้อยแล้วก็ดูยากกว่าครับเจ้าอินดี้เนี่ยพยายามกลัวสุดขีดแล้วแหละทั้งวิ่งหนีทั้งคลางหงิงหงิงหลบไปหลบมาแสดงได้โคตรยอดเยี่ยมครับแต่มันก็ดันยังไม่พอหากเทียบกับการกลัวกรีดร้องวิ่งหนีของมนุษย์นั่นเองครับเห็นภาพไหมล่ะหลายฉากในหนังต้องตัดภาพจอดำไปเลย เรากำลังจะกลัวๆอยู่แล้วเชียวอารมณ์ตัดซะอย่างนั้นก็เข้าใจแหละครับด้วยข้อจำกัดแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงก็เลยต้องพูดครับ ก็ สรุปแบบนี้แล้วกันครับนี่คือหนังดีแต่อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนผมต้องขอยกคำพูดนี้ขึ้นมาอีกครั้งครับ Good Boy มะหมาเห็นผีนำเสนอคอนเซปต์และแนวทางที่น่าสนใจพาเราดำดิ่งเข้าสู่ความกลัวในมุมมองที่ไม่เคยสัมผัสจากที่ไหนมาก่อน เป็นหนังไอเดียที่ออกแบบมาได้อย่างยอดเยี่ยมทว่ามันยังใหม่และดูยากเกินไปซะหน่อย หนังไม่ปราณีคนดูแบบ casual เท่าไหร่ครับ เจ็ดเต็มสิบ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ชอบนะ ส่วนตัวชอบดูหนังผีอยู่แล้วครับพอใจมากๆที่ได้เห็นอะไรแบบนี้อาการนั่งตัวตรงจ้องจอไม่ได้เป็นบ่อยเท่าไหร่ครับยิ่งดูก็ยิ่งอยากรู้ว่าหนังมันจะไปลงเอยตรงไหนมีอะไรให้เราได้ดูบ้าง Good Boy เป็นมากกว่าหนังคอนเซปต์ความพยายามสามปีรวมอยู่ในเจ็ดสิบสี่นาทีนี้แล้วนะครับเอาจริงๆไม่อยากพูดคำนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นทาสหมาผมว่าคุณควรจะไปดูหนังเรื่องนี้จริงๆว่ะนี่คือหนังที่หมาแสดงได้โดดเด่นมากตัวจริงน้องก็ชื่ออินดี้นะครับเป็นหมาของผู้กำกับแสดงดีจนน่าชื่นชม มันพูดยากอะนะว่ามันดีขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสได้ดูอ่ะคุณจะไม่มีทางบอกเลยว่า น้องเล่นไม่ดีน้องเล่นไม่เก่งมันไม่มีทางเลยครับไม่มีทางจริงใครมาดูก็ต้องบอกว่าน้องเล่นเก่งแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคอหนังผีที่ต้องการความสยองถึงขั้วหัวใจ อยากปลดปล่อยอารมณ์ไปกับความกลัวสุดขีด GOODBOY เรื่องนี้ยังไม่ใช่ครับ ลองพิจารณาดูแล้วกันครับเพราะแน่นอนครับถึงผมจะพูดยังไงมีความเห็นแบบไหนก็อย่างที่บอกทุกครั้งสิบปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นครับหนังดีหนังสนุกตัวคุณและตาคุณเท่านั้นที่จะตอบได้ครับน้องอินดี้จะพาให้คุณขนหัวลุกได้หรือไม่พิสูจน์ด้วยตาของคุณเองครับเก้าตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ